บอกคุณผู้ชมว่า ผมเนี่ยทำนายเกี่ยวเรื่องการเมือง ตั้งแต่เลือกตั้งที่ผ่านมา ก่อนวันเลือกตั้งทำนายตั้งแต่ต้นปี ว่าใครจะได้คะแนนเสียงมากที่สุดพรรคไหน บอกก่อนเลยแล้วก็พูดเป็นระยะระยะทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือนจนถึงวันที่มีผลเลือกตั้งออกมา แล้วผมก็ทำนายว่าใครจะเป็นนายก แล้วทำนายว่าพรรคไหนจะได้ที่หนึ่ง ตอนนั้นก็คือพรรคก้าวไกล คนที่ได้เป็นนายกไม่ใช่ผมมองแล้วก็คือ คุณเศรษฐา แล้วผมก็บอกแล้วว่าเดือนสิงหาปีหน้าที่ผ่านมาเนาะ เขาจะต้องออก ด้วยคำสั่งศาล แล้วก็เกิดขึ้นแล้วผมก็บอกหลังจากนั้นสิงหาก็จะมีนายกคนต่อไปก็คือ คุณอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธาร แล้วผมก็บอกเลยว่าเมื่อเขารับเข้าตำแหน่งแล้ววันที่รับเข้าตำแหน่ง เพราะว่ายังไม่มีการเลือกนะมันเป็นแค่คำกล่าวว่าจะเลือกใครในพรรคไหนที่มีการลงชื่อออกมา ในรัฐสภา แล้วผมก็บอกในช่วงหกเดือนแรกจะเกิดอะไรขึ้นหรือเดือนมิถุนายนนี้ก็คือปีนี้ บอกก่อนล่วงหน้าตลอดนะครับไม่ได้หมายถึงมา มาจับตามกระแสว่าเกิดอะไรขึ้น และผมก็ทำนายว่าจะมีการ เขาเรียกว่าคำสั่งศาล จะมีการ เกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่ของคุณทักษิณ แล้วผมก็บอกว่าก็จะผ่านตรงจุดนั้นแต่ จะต้องมาโดนในช่วงของเดือนมิถุนา อีกครั้งแล้วก็จะมีผล ต่อช่วงพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม ที่เกี่ยวเรื่องของการยุบสภาหรือการเปลี่ยนตัวนายก หรือว่าสสสว จะมีการถูกถอดถอนแล้วก็มีการเลือกตั้งทั้งท้องถิ่นและก็ระดับประเทศไม่พอก็จะมีบุคคลสามคนได้ออกนอกประเทศ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดเป็นระดับรัฐมนตรีเป็นระดับใหญ่แล้วกันแล้วก็ผมก็พูดมากไม่ได้ในรายชื่อ แต่ เราจะเห็นข่าวแล้วก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลำดับขั้นเวลา แล้วผมบอกก่อนล่วงหน้าไม่ใช่บอกวันที่ จะเกิดขึ้น แล้วสิ่งสำคัญที่สุดตอนที่ผมพูดเนี่ยผมได้พูดไปแล้ว ผมบอกเวลา ช่วงของเวลาเช่นเดือนแล้วก็ช่วงของวันที่ แล้วก็เกิดขึ้นเหมือนตอนที่ผมพูดเรื่องของแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในไทย แล้วก็เกิดขึ้นวันสุดท้ายที่ผมบอก ที่ผ่านมาแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศไทย ที่มีผลกระทบมาจากพม่า นั่นคือแผ่นดินไหวใหญ่จริงๆนะบอกคุณผู้ชม ไม่ใหญ่ไม่ได้นะบ้านพังคนตาย ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวระดับโลก แล้วบอกวันที่บอกช่วงเดือน ก็เกิดขึ้น เช่นเดียวกันการ ศาลก็เหมือนกันที่ผมพูดเนี่ย ทำไมบางครั้งผมพูดเดือนนี้กับเดือนนี้ก็เพราะว่ามันมีการต่อเนื่องกัน ฉะนั้น อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมเคยบอกแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงของปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องการเมืองไทย ไม่เรื่องแค่เศรษฐกิจที่ผมบอกว่าให้เราเตรียมเงิน คุณผู้ชมต้องมีเงินนะ ติดตัวสามเดือนหกเดือนที่ผมเคยพูดมาจากรายจ่ายที่เรามีแต่รายจ่ายสามารถลดได้ถ้าเราทานอาหารมื้อเดียวหรือทำ fasting ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเงินทุนสำรองเงินสด เพราะว่ามันจะเกิดภัยไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ ไม่ภัยพิบัติแต่มันมีเรื่องของภัยสงคราม ฉะนั้นปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันจะเป็นที่เรียกว่า full scale full scale ก็คือเต็มรูปแบบ ไม่ใช่ large scale large scale ก็คือการแผ่ไปตาม ที่ต่างๆซึ่งผมเคยทำนายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วผมก็บอกว่าปี สองพันยี่สิบสอง จะเกิดสงครามที่รัสเซีย กับที่ยูเครนแล้วผมก็พูดอีกว่าจะเกิดสงครามที่อิสราเอล ในแถบ ตะวันออกกลางตรงแถวนั้น ก็คือปาเลสไตน์อิสราเอลอิหร่านอะไรพวกเนี้ยแถวๆเนี้ยเลบานอนพูดไปตั้งแต่ตอนนั้น จนวันนี้บางคนบอกว่าสงครามตอนที่รัสเซียคงไม่เกินสามเดือนก็เลิกกันแล้ว แต่ยังไม่เลิกนะจนถึงวันนี้สามปีละ แม้กระทั่งที่ปาเลสไตน์กับอิสราเอล แล้วก็เยเมนหลายที่อิหร่าน แล้วผมบอกว่ามันจะเกิดทั้งหมดสามถึงห้าที่เมื่อไหร่เข้าที่ที่สาม ก็จะเกิดความขัดแย้งระดับโลกละ แล้วในที่สุด มันก็เกิดขึ้นเนาะ ในแถบเอเชียของเราผมเคยบอกแล้วว่าคู่คู่ขัดแย้งมันมีอยู่ เช่นอินเดียปากีสถาน จีน เอ่อไต้หวัน ญี่ปุ่น Korea South Korea อะไรก็แล้วแต่ ฟิลิปปินส์ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นคู่ขัดแย้งเนี่ยมันจะมาอยู่ในแถบนี้ แล้วมันจะกลายเป็นสงครามโลก จริงๆไม่อยากให้สงครามมันเกิดขึ้นนะ มันไม่สนุกหรอกครับทุกคนก็ ไม่ต้องทำมาหากินอยู่ลำบาก แต่มันถูกลิขิตไว้ก็เช่นเดียวกันกับภัยพิบัติ มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวัน แต่มันเกิด เพราะสองเหตุผล สงครามเนี่ยผมเคยพูดแล้วว่ามาจาก ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่มาจากถูกกำหนด ไว้แล้ว แต่เป็นกำหนดด้วยจิตของคน มันเคยเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น ฉะนั้น วันนี้ มันมันเข้า เข้าภาวะสงคราม เช่นสงครามการค้าตั้งแต่ปี ปีสองพัน ที่ผมอ่าสองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบที่ผมพูดเรื่องของจะมีเชื้อโรคระบาด คุณผู้ชมไปดูของเก่าผมได้นะผมพูดมานานถ้าใครติดตาม แล้วผมก็พูดตั้งแต่ต้นปีวันที่สิบมกราคมว่าปลายปีพฤศจิกาจะมีการระบาดของเชื้อโรค แต่เป็นกลุ่มพวกโควิดคือไข้หวัดนกแต่เป็นการ ผสมพันธุ์ อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า เรื่องของการทำการทดลองกับ ค้างคาวอะไรเงี้ย หรือบางคนก็บอกว่าเกิดจากตัว ตัวอะไรนะตัวอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะซึ่งคนจีนชอบกินกันเนาะตัวที่มันขดงอแล้วก็ส่งไปที่มาเลด้วย ชะมดปะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เรียกผิดนะอันนี้เรียกผิดต้องขอโทษด้วย ตัวเปลือกมันดูแข็งๆเนาะกลมๆ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ เชื้อโรคทั้งหมดเนี่ยมันถูก ผสมผสานแต่เชื้อค้างคาวเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งจะเริ่มทำนะครับ เขาทำเรื่องของอายุวัฒนะเรื่องของสารต้านโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาทำมาแล้วเขาก็ทำเชื้อโรคมาเพื่อทำเป็นสงครามการค้า ทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ผมพูดคือผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า <laughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เพิ่งเกิดแล้วมันแล้วมาผมมาติด ติดตามตามกระแสหรือว่าการทำนายแต่ถ้าใครได้ติดตามผมเป็นระยะระยะผมจะชอบพูดเกี่ยวเรื่อง ภัยพิบัติ การเมืองสงคราม หรือว่าปัญหาเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งธนาคาร จะมีการยุบรวมตอนนั้นผมเคยพูดแล้วก็เกิดขึ้น ธนาคารตอนนั้นทหารไทยกับธนชาติมารวมกัน หลายอย่างฉะนั้นแม้กระทั่งตอนครั้งที่ผ่านมาผมเคยพูดเรื่องธนาคารที่อเมริกาจะล้ม แล้วก็ล้ม แล้วก็ล้มจริงๆด้วยตามวันเวลาที่ผมพูด ผมไม่ได้มาตอกย้ำความแม่นยำตัวเอง แต่ผมแค่ต้องการให้รู้ว่าคำทำนายผมไปในแนวทางนั้น แล้วมันเกิดขึ้น จะแม่นไม่แม่นคุณผู้ชมต้องเป็นคนตัดสินใจ ผมไม่สามารถบอกตัวเองได้ แต่ที่ผมพูดคือผมเฝ้าเตือน ให้คนป้องกัน ระมัดระวัง เตือนภัยและที่สำคัญที่สุดไม่ให้ตื่นตระหนกแต่ให้เตรียมตัวที่จะอยู่กับมันได้ ถ้าเราคิดว่ามันไม่เกิดมันก็จะ ทำให้เราเกิดความเสียหายเหมือนที่ผมทำนายเรื่องน้ำท่วม ผมพูดว่าน้ำท่วมที่เชียงรายแล้วจะท่วมที่เชียงใหม่ด้วยซ้ำ แล้วก็จังหวัดอื่นๆที่ไหนบ้าง แล้วก็เกิดขึ้น แล้วมันใหญ่มากน้ำท่วมที่เชียงใหม่เชียงรายนี่คือ มันไม่ได้แค่สองจังหวัดนะมันหลายจังหวัดแม้กระทั่งที่ลำปางลำพูนก็โดนทุกที่แพร่น่านพะเยา แล้วก็ ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพบางส่วนที่ผมพูดว่าใกล้น้ำมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องเล่น คนเกิดมาเกือบร้อยปีแปดสิบปีเก้าสิบกว่ายังไม่เคยเจอน้ำท่วมที่หน้าบ้านตัวเอง เพราะมันไม่เคยเกิดแต่มันเกิดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยของทุกอย่างถ้าเราตั้งรับตั้งฟังดูรายการผม ทานอาหารมื้อเดียว นอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมงทำให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหมอรักษาตัวเอง นี่แหละเป็นการเตือนภัยและป้องกันภัยที่ดีที่สุด เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลง อนาคต เพราะผมเห็นอนาคต แต่ผมสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ด้วยการมาเตือนภัย มาบอกวิธีการ เดินบนเส้นทางแห่งความสุข บนเส้นทางแห่งความสำเร็จโดยที่เราไม่ต้องต้องไปเล่นเกม เพราะว่าทุกวันนี้ปัญหาของโลกมาจาก คนรวย คนที่มีอำนาจเท่านั้นมาคุยกัน เวลานักการเมืองต่างประเทศแต่ละประเทศต่อรองกันพูดคุยกัน เกี่ยวเรื่องผลประโยชน์ของเงินตัวเองทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับธุรกิจผลประโยชน์แต่ประชาชน ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยครับ แล้วก็เสียหายแถมซ้ำเป็นเหยื่อของสงคราม ทั้งสงครามการค้าแล้วก็สงครามจริงๆที่มีการรบกัน ฉะนั้นประชาชนก็ยังคงเป็นประชาชนที่ ต้องจ่ายค่าภาษีต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นการแบ่งปัน ทำให้สังคมมันอยู่ได้เพราะเกื้อกูลแบบ บังคับแบบทางอ้อมแต่เป็นบังคับให้อยู่ในความสงบความเรียบร้อย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่โลกมันเปลี่ยนไปด้วยกฎเกณฑ์มันอยู่ที่ ผู้บริหารที่มีอำนาจ ในทุน ระดับประเทศ แล้วก็ระดับโลกเท่านั้น ฉะนั้นเขาก็จะพูดกันอยู่แค่นี้แหละครับ นะครับ